เฮ้ยเก่งจังเลย ภูมิใจจังเลยลูกสาวกินข้าวเองได้แล้ว ดูสิ น้ำตาจะไหลลูกสาวกินข้าวเองได้แล้ว เย้ เก่งจังเลยค่ะ ลูกใครวะ อุ้ยเก่งจัง โตแล้ว อุ้ยอิ่มแล้ว
เลยว่าร้านนี้เขาจะมีอะไรบ้าง
อ้ำกินเอง ให้เขากินเองเขาโตแล้ว ใช่ไหมลูก
มีอาหารแล้วก็ตามชื่อร้านเลย
โอ้ยลูกกินข้าวเองได้แล้ว ดีใจจังเลยเฮ้ยน้องเย้น้องคุณกินข้าวเองได้แล้วอะเฮ้ยเออดูสิตักเองแล้วอะ เอออย่าอย่าอย่าให้เขากินเอง
เขาจะมีโซน
อร่อยไหมลูก
ฮิวใจ
อร่อยไหม เย้เก่งจัง ไหนไหนหันหาพ่อหน่อยดิ อร่อยไหมลูกเอ๊ะดูดิ
วันนี้
โอ้ยตักข้าวกินเองได้แล้ว ดูสิ โอ้ยดู
มาก่อนใครนะคุณไปอำเขาอะว่าแบบ
โอ้โหเก่งจัง เก่งจัง
ร้านนี้ทำไมถึงเลือกมาร้านนี้